สวัสดีกลับมาพบกันอีกครั้งกับ WKP Autos วันนี้เราจะพามาดูหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับการพัฒนากำลังทางอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ของประเทศไทยเราจะพูดถึงสมรรถนะเทคโนโลยีความสามารถรวมถึงเรื่องราคาที่มักเป็นประเด็นร้อนทุกครั้งเมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งลงทุนครั้งใหญ่ในอาวุธทางทหารหลายคนอาจไม่ค่อยนึกถึงประเทศไทยเวลาเอ่ยถึงเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัย เพราะปกติชื่อที่เราจะได้ยินก็มักจะเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซียจีนหรือไม่ก็ยุโรปอย่างยูโรไฟเตอร์หรือดัสซอลราเฟลแต่จริงๆแล้วไทยเองก็มีการสร้างขีดความสามารถทางอากาศของตนเองมาโดยตลอด ด้วยการผสมผสานเครื่องบินที่นำเข้าจากต่างประเทศเข้ากับการอัปเกรด และพยายามรักษาสมดุลกับภัยคุกคามสมัยใหม่ในภูมิภาค ถ้าพูดถึงเครื่องบินขับไล่สิ่งแรกที่ทุกคนอยากรู้ก็คือมันทรงพลังจริงหรือเปล่าสู้กับรุ่นใหญ่ๆได้ไหมปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินหลายรุ่นที่ใช้งาน รุ่นหลักที่คอยเป็นกระดูกสันหลังก็คือ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ของสหรัฐซึ่งประจำการมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รบอเนกประสงค์ที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่จนถึงทุกวันนี้ไทยได้ลงทุนอัปเกรด เอฟ สิบหก หลายลำให้ทันสมัยขึ้นทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์และระบบอาวุธแต่ดาวเด่นของกองทัพอากาศไทยในตอนนี้ก็คือ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน Gripen ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่คล่องตัวมาก อิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยและทำหน้าที่ได้หลายบทบาทแม้มันจะมีขนาดเล็กกว่าเครื่องบินรบหนักอย่าง เอฟ สิบห้า หรือ เอส ยู สามสิบ แต่ก็ถือว่าหมัดหนักเกินตัวด้วยเรดาร์ที่ทันสมัยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท Gripen ให้ความได้เปรียบกับกองทัพอากาศไทยในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปเครื่องบินรุ่นนี้ทำความเร็วได้สูงสุดราวแมทสองมีรัศมีปฏิบัติการราว แปดร้อย กิโลเมตร และติดอาวุธได้ทั้งแบบสู้รบในอากาศและโจมตีภาคพื้น จุดแข็งสำคัญอีกอย่างคือมันไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานซับซ้อนแบบที่เครื่องบินสหรัฐส่วนใหญ่ต้องใช้ Gripen สามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นได้ดูแลง่ายและออกแบบมาให้เหมาะกับประเทศที่มีกำลังพลและทรัพยากรไม่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับ เอฟ สิบหก ความแตกต่างอาจไม่มากนักแต่ เอฟ สิบหก ยังมี payload ที่มากกว่าและผ่านประวัติการรบมาอย่างโชกโชน ในขณะที่ Gripen มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหม่กว่า ใช้งานง่ายกว่า และต้นทุนการบินต่ำกว่า ซึ่งสำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นทางเลือกที่สมดุล เรื่องสมรรถนะของ Gripen แม้มันจะไม่ได้ดูน่าเกรงขามเท่ากับเครื่องบินหนักอย่าง เอฟ สิบห้า Rafale หรือ เอส ยู สามสิบห้า แต่ความจริงก็คือ Gripen มีความคล่องตัวสูงมากระบบ Fly-by-Wire ที่ทันสมัยและห้องนักบินที่ให้การมองเห็นและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม นักบินที่เคยขับต่างยืนยันว่าบังคับง่ายและตอบสนองดี Gripen ยังสามารถเปลี่ยนบทบาทจากการสู้รบกลางอากาศไปเป็นโจมตีภาคพื้นได้ภายในภารกิจเดียว ด้านอาวุธ Gripen รองรับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไอ ริส ที เมตอ และไซวินเดอร์สำหรับการรบกลางอากาศส่วนภาคพื้นก็ใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ ขีปนาวุธมาเวริก และอาวุธแม่นยำหลากหลายชนิดการที่ Gripen รองรับอาวุธจากหลายประเทศทำให้ไทยไม่ต้องผูกขาดกับผู้ผลิตรายเดียว ต้นทุนในการซ่อมบำรุงคือข้อได้เปรียบสำคัญ Gripen ถูกออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายใช้เวลา turnaround น้อยหมายความว่ามันสามารถบินได้บ่อยครั้งมากกว่าเครื่องบินที่แพงๆอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือแม้แต่ เอฟ สิบหก ทีนี้มาพูดถึงราคา Gripen หนึ่งลำมีราคาอยู่ที่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสเปคที่เลือกเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ที่เกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือแม้แต่ เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์จะเห็นว่าคุ้มกว่าเยอะที่สำคัญคือค่าดูแลตลอดอายุการใช้งานก็ต่ำกว่ามากไทยลงทุนราว หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สำหรับ Gripen ชุดแรกพร้อมระบบเรดาร์และการฝึกซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับการซื้อ เอฟ สามสิบห้า แค่สิบกว่าลำ แน่นอนว่าก็มีเสียงวิจารณ์บางคนมองว่าไทยควรลงทุนในเครื่องบินหนักที่มี payload มากกว่าและรัศมีกว้างกว่าโดยเฉพาะเมื่อประเทศรอบข้างมีกำลังทางอากาศแข็งแกร่งขึ้น เช่นจีนมี เจ สิบ และ เจ ยี่สิบ หลายประเทศเริ่มมองหา เอฟ สามสิบห้า แต่หากพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์ ไทยอาจไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินหนักขนาดนั้น สิ่งที่ต้องการจริงๆ คือเครื่องบินที่ทันสมัยบินได้บ่อยซ่อมง่ายและปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมั่นใจ Gripen ก็ตอบโจทย์แล้ว เมื่อมองเพื่อนบ้านมาเลเซียมี เอส ยู สามสิบ และ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า สิงคโปร์มี เอฟ หนึ่งห้า เอส จี และ เอฟ สิบหก อินโดนีเซียมีทั้งสุคอยและ เอฟ สิบหก เวียดนามก็ใช้ฝั่งรัสเซียไทยเลือกใช้ Gripen ผสมกับ เอฟ สิบหก ที่อัปเกรดแล้วถือว่ามีศักยภาพที่แข่งขันได้ อีกประเด็นสำคัญคือความร่วมมือทางเทคโนโลยีซาบและสวีเดนยินดีถ่ายทอดเทคโนโลยี ฝึกอบรมและแม้กระทั่งการผลิตบางส่วนในประเทศ ซึ่งต่างจากสหรัฐที่มักควบคุมเข้มงวด ในระยะยาว Gripen ยังออกแบบให้รองรับการอัปเกรดเป็นโมดูล ทำให้ไม่ตกรุ่นเร็วและสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สามสิบถึงสี่สิบ ปี ผลการฝึกที่ผ่านมานักบินไทยต่างพอใจในความง่ายในการควบคุม ความน่าเชื่อถือและการทำงานร่วมกับระบบตรวจการทางอากาศ เอ อาร์ ไอ ที่ช่วยให้ไทยมีเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมมากขึ้น โดยรวมแล้วเครื่องบิน Gripen ของไทยถือว่ามีสมรรถนะดีคุ้มค่าราคาและบำรุงรักษาได้ไม่ยาก แม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินที่หนักที่สุดหรือทันสมัยที่สุดแบบ เอฟ สามสิบห้า แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจของไทย และไม่ทำให้เศรษฐกิจเสียหายจากงบกองทัพที่สูงเกินไป ดังนั้นการรีวิวครั้งนี้สรุปได้ว่า Gripen คือการตัดสินใจที่ฉลาดสำหรับไทย สมดุลทั้งสมรรถนะและราคาแม้อาจมีข้อจำกัดเรื่อง payload และคุณสมบัติล่องหน แต่สำหรับไทยแล้วถือว่าตอบโจทย์ที่สุดในเวลานี้ แล้วคุณละคิดว่าไทยเลือกถูกหรือไม่ ควรลงทุนใน Gripen ต่อหรือหันไปหาเครื่องบินหนักอย่าง เอฟ สามสิบห้า ดี คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม WKP Autos อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า